เมื่อก่อนเขาเรียกอะไรสามทหารเสือ
แก๊งแก๊งสเตอร์
เออ
จริงๆแล้วก็ยังอยู่หนึ่งคนก็คือรณรงค์
ครับ
ตอนนี้มาจับกลุ่มใหม่แล้วส่วนเมื่อกี้ที่บอกนะอัจฉริยะเนี่ยอันนี้ไปไกลๆ
อ่า สรุปคุณอัจฉริยะนี่เขาไม่ได้เป็นทนายใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นทนาย
เขาไม่ได้เป็นทนายแล้วบิ๊กโจ๊กล่ะเห็นบอกสนิทกันมาก
เอาไป
พี่โจ๊กเหรอ
เออ
อ่า
พี่โจ๊กสนิทกันนะครับก็
อันนี้ยอมรับเลยใช่ไหมว่าสนิทกันยอมรับเลยนะฮะ
อันนี้ยอมรับสนิทกันเพราะว่าพี่โจ๊กเขาออกมาแล้วนี่เพราะตอนแรกผมไม่อยากจะไปบอกว่าสนิทกันมากแต่ว่าพี่โจ๊กเขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาสนิทกัน
อ่า
ทนายตั้มเนี่ยเป็นคนพาน้องมินนี่ไปรู้จักกับพี่โจ๊กหรือเปล่า
เอออยากรู้เรื่องนี้
มินนี่เหรอ
อ่าอยาก
อยากรู้เรื่อง
โอ้โ
รู้เรื่องนี้นี่
นี้แล้วเพราะ
ห
นี่นี่มีคำถามส่งเข้ามา
ว่าเพราะว่าตัวพี่ตั้ม เพราะว่าตัวพี่ตั้มเนี่ยเป็นคนออกจากโทรศัพท์พี่ตั้มเลยนะ
พลาดเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพลาดเลย
เออ
คุณอัจฉริยะ อ่าแล้วคุณทนายรณรงค์เห็นบอกว่าสมัยก่อนสนิทกันนี่โอ้โหไปไหนมาไหนด้วยกัน
เขามีแก๊ง แก๊งแก๊ง
เขาเมื่อก่อนเขาเรียกอะไรสามทหารเสือ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แก๊งแก๊งสเตอร์แก๊งส
เออ
เออ
เตอร์
เออ บอยสเกลเนี่ย
แก๊งสเตอร์
ก็
ตอนนี้ไปไหนแล้วสามหนุ่มสามมุม
ก็จริงๆแล้วก็ยังอยู่หนึ่งคนก็คือรณรงค์
ครับ
ตอนนี้มาจับกลุ่มใหม่แล้วส่วนเมื่อกี้ที่บอกนะอัจฉริยะเนี่ยอันนี้ไปไกลๆ
อ่า สรุปคุณอัจฉริยะนี่เขาไม่ได้เป็นทนายใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นทนาย
เขาไม่ได้เป็นทนายเขาไม่ได้เป็นทนายมาตั้งแต่แรกแล้ว
เขาไม่ได้ เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
ที่ปรึกษากฎหมายเหรอเขา
ไม่เขาเป็นที่แบบช่วยช่วยอะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ไม่ได้เป็นทนาย
เอาเหรอเออเราเพิ่งรู้
แบบเรียกเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
ก็ใช่ประมาณอย่างนั้นแหละ
มีตำแหน่งไหมมีตำแหน่งไหมหรือเป็นคนปกติ
เป็นประธานประธานอะไร
ประธานบริษัทเขาเองมั้ย
เออประมาณอย่างนั้น
ใช่
อ่า
เป็นประธานอะไรสักอย่าง
ไหมแต่เขาไม่ได้เป็น
อ่า
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ทนายฉันอืมอ่ะแล้วบิ๊กโจ๊กล่ะเห็นบอกสนิทกันมาก
เอาไป
พี่โจ๊กเหรอพี่โจ๊กสนิท
เออ
มา
กันนะครับก็
อันนี้ยอมรับเลยใช่ไหมว่าสนิทกันยอมรับเลยนะฮะ
อันนี้ยอมรับสนิทกันเพราะว่าพี่โจ๊กเขาออกมาแล้วนี่เพราะตอนแรกผมไม่อยากจะไปบอกว่าสนิทกันมากแต่ว่าพี่โจ๊กเขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาสนิทกันจริงๆก็นัดเจอกันบ่อย
อ่า อืม อืม
อืม
นะครับก็ไปกินเครื่องกินข้าวเขามาบ้านผมผมไปบ้านเขานะครับก็มีการติดต่อคุยกันอยู่ตลอด
อืม
มีคำถามว่า
มี
ทนายตั้มเนี่ยเป็นคนพาน้องมินนี่ไปรู้จักกับพี่โจ๊กหรือเปล่า
เอออยากรู้เรื่องนี้
มินนี่เหรอ
อ่าอยาก
อยากรู้เรื่อง
โอ้โ
รู้เรื่องนี้นี่
นี้แล้วเพราะว่า
ห
นี่นี่มีคำถามส่งเข้ามา
เพราะว่าตัวพี่ตั้ม เพราะว่าตัวพี่ตั้มเนี่ยเป็นคนออกจากโทรศัพท์พี่ตั้มเลยนะ
พลาดเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพลาดเลยคืออย่างนี้จะบอกให้
เออ
เคสของมินนี่เนี่ยตอนต้องบอกตอนนั้นนะพี่โจ๊กเนี่ยเขาจัดงานเอ่อ
อ่า
ให้พ่อเขาพ่อเขาเสียชีวิตใช่ไหมครับแล้วเขาก็จัดตอนนั้นพอดีอยู่ยุโรปพอดี
ครับ
อ่า
อืม
ไม่ได้ไปงานเขาแม้แต่วันเดียวเลยทีนี้พอไอ้ตอนช่วงเรากลับเนี่ยพี่โจ๊กเขาก็จัดงานเลี้ยงเอ่อให้กับทางคณะทำงาน
อืม
ครับ
เพื่อที่จะมาเอ่อมาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยง
ครับ
เราตอนแรกเราก็ไม่ไหวแล้วเพราะเราเพิ่งจะกลับมาคืนนั้นพี่โจ๊กก็โทรมาประมาณ
อืม
สามสี่ รอบให้ไปอ่ะเราก็เลยไป
อืม
พอไปถึงมันก็เป็นงานแล้วเพราะเราไปสาย
ครับ
มางานร้องร้องเต้นกันเฮฮาเฉพาะกลุ่ม ไพรเวท ไม่กี่คน
ครับ
อืม
เราก็เจอไอ้ผู้หญิงคนนี้แล้ว ที่เราสะดุดเพราะว่ามันหน้าตาดีผมก็ถามพี่โจ๊ก คนนี้ใครมาหาพี่บ่อยไหมพี่โจ๊กก็บอกเพิ่งจะเคยเจอวันนี้แหละ
อ่าเจอครั้งแรกนะ
อืม
เออแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่อมินนี่เราก็ยังไม่รู้เลย
อ่า
แล้วดันไปถ่ายวิดีโอคลิปก็ด้วยนะ
เออเราเราก็ถ่ายกับพี่โจ๊กไงเพราะปกติเวลาไปเราก็ถ่ายลง
อ่า
story เราอะไรอย่างเงี้ยนะลงไปปรากฏว่าไปก็ติดไอ้มินนี่มา
อ่า
แล้วไงต่อ
ถ่ายคลิปปกติอ่า
เออถ่ายคลิปปกติแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไม่
มี
อืม
เคยขอ contact อะไรมินนี่ไว้เลย
อืม
อ่า
นะครับแล้วก็คือเลิกแล้วต่อการหายกันไป
อ่าไม่
นะ
ก็คือเคยเจอกันครั้งเดียวแหละ
ครั้งเดียวพี่โจ๊กก็เคยเจอครั้งเดียวแล้วก็มีคนขุดไอ้คลิปนี้มาเนี่ยเราถึงรู้ว่ามันชื่อมินนี่
อ่า